จานชามมีไม่ใส่กิน แต่กินใส่เป็นหม้อเลย กินข้าวทีเป็นหม้อเลยดูดิ อร่อยมากเลย ดูพี่ป๋องเรากินข้าวเป็นหม้อเลยนะครับ
ว้าว
อร่อยด้วยนะ ดูดิ จานชามมีไม่ใส่กิน แต่กินใส่เป็นหม้อเลย กินข้าวทีเป็นหม้อเลยดูดิ อร่อยมากเลยอ่ะพี่ป๋องโอ้โหดูดิครับท่านผู้ชม อืม อืมมีอะไรให้กินอีก ผัก โอ้สะเดาอีกต่างหาก นี่ครับกินผักเป็นยา เอาดูดูพี่ป๋องเขาเคี้ยวนะ เคี้ยวผักนะ อ่าอ้ำอ้ำอร่อย ผักด้วยอร่อย สะเดาอร่อยจริงๆนะพี่ป๋องนี่กินข้าวแบบอืม เห็นแล้วเราแบบว่า มันอร่อยนะ เวลาเราเห็นเขากินข้าวอะกินแบบ มันอร่อยอ่ะ สุดยอดจริงๆเลยนะ อ่า ดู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  อืม อืม อืมอร่อยไม่รู้ว่ากินกับอะไรนะแต่แต่รู้ว่าอร่อยอ่ะ อืม อืมอืมอืมไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้หาที่นั่งใหม่ กูนั่งตรงนี้สบายใจกว่าไม่มีใครแย่งข้าวกูกิน โอ้ยอร่อย โอ้ยเป็นตาแซ่บหลายนะสวย โอ้ย ใส่ มาเบิ่งแน่เบิ่งแนวตลกแน่ไหมอืมเคี้ยวแม่งกระดูกไก่นี่แหละแม่กินได้ทั้งกระดูกก็ดีเนาะเนาะบ่ต้องทิ้งอ้าวทิมโหลดอืมสูยมากหลายนะ สูก็มากมักมักอีลี่กินข้าวไหม อืมโอ้ยกินเต็มปากเต็มคำอย่างซี่แหล้วมันถึงมึงจะแซ่บเนาะ อืมอืมนี่นี่ไก่ไก่กูน่องไก่น่องไก่ อืมกินหลายๆมันสิได้มีแฮงกูก็ต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของกูอะเนาะเงินทองมันหายาก อืมเงินทองมันหายากกูก็ต้องเฮ็ดของกูจังซี่แหละกินอ้ำอืมอืมมันก็แซ่บหลายเนาะเว้าไปมันก็เป็นตะมนเป็นตาแซ่บ อืม เอ้ยน่องไก่อีกละอืมถ้ากินได้ทั้งกระดูกกูเคี้ยวกระดูกได้กูเคี้ยวไปโดนแล้ว แต่เสียดายมันมันฟันบ่แม่นฟันหมาเด้อหมามันเคี้ยวกระดูกแตกเฮานี่มันกินกระดูกบ่ได้กินไปมันก็เจ็บฟันเคี้ยวไปก็เจ็บฟัน เออเฮ้ยจังซี่แหละมันเป็นตาแซ่บสวย เออเอาเอาโลดเอาโลด เออกูก็มีความสุขของกูจังซี่แหละกินหลายๆมีแฮงกูก็ไปเฮ็ดงานจับจอบจับเสียมขุดปลูกต้นไม้ของกูนี่แหละนี่แหละคือวิถีชีวิตของกู กูเฮ็ดงานกูใช้แรงงาน กูออกแรงกูก็ต้องกินข้าวหลายหลาย เด้อพี่น้องเฮฮาฟิล์มนำเสนอ นะม่วนๆออกแนวฮาๆบ้างอย่าไปซีเรียสหลายกับชีวิต เนาะโอเคซ้ำนี่แหละเฮฮาฟิล์มลาไปก่อนเด้อพี่น้อง อืม เฮฮาฟิล์มลาไปก่อนสวัสดีสวีดัต